ใช่เส้นมะละกอนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วง วันนี้เราจะทำยำมะม่วงกินนะคะ เต็มถาดเลยจ้า ดูสิคะ ดูสิคะ ยั่วๆค่ะ น้ำลายสอ เปรี้ยวจี๊ด เราก็จะใส่พริกลงไปนะคะเนี่ยนะคะ จะใส่พริกประมาณสัก 10 เม็ดได้มั้งเนาะ ใช่ไหม ทำแล้วค่ะ ก็เอาเส้นมะม่วงใส่เลยอ่ะ น้องเชนก็จะเอาใส่ เอาวางลงเลยค่ะ วางลงลูก โอเค พอแล้วค่ะ
น้องกิน
พอแล้วนะ ไม่ใส่เยอะ พอยัง พอแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็เอา เราไม่ต้องใช้อันนี้เลย ไม่ต้องใช้สัก อ่ะ ดู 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 มาม่าทำ
หนูทำเอง